คลิปการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดย นางสาว Panita Seeyo เนื้อหาประจำวันเสาร์ที่ 2 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเจอกันในคลิปการทำใบงานของวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ในเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น ขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะ เพราะว่าในเนื้อหาจะมีทั้งในการทำใบงานและทำข้อสอบเลย ถ้าใครตั้งใจก็จะได้คะแนนเยอะเด้อ ทีนี้เราไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ในเนื้อหาแรกนะคะ เรามาดูเป็นเรื่องของอวัยวะภายนอกร่างกาย อะไรเอ่ยที่เขาเรียกว่าอวัยวะภายนอกร่างกายคะ มีอะไรบ้าง จับดู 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 ปากใช่ไหม ใช่นะคะ จมูก ตา หู ใช่ไหมคะ มือ แขน ผมนะ นี่คืออวัยวะภายนอกร่างกาย ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ครูยกมาให้ เขาบอกร่างกายของคนเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกันดังนี้ อวัยวะต่างๆ มีอะไรบ้างที่ครูยกตัวอย่างมา แล้วมันทำหน้าที่อะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลย อะไรเอ่ย รูปอะไรคะ จมูกนี่เอง ไหนลองเอามือจับดูซิ มีไหม ใครไม่มีจมูก จมูกเขาบอก จมูกคนเรามีหนึ่งจมูก เรามีจมูกไว้ทำอะไร ไว้หายใจและดมกลิ่นต่างๆ ใช่ไหมคะ เห็นไหมเวลามีรถกับข้าววิ่งผ่านรู้สึกเป็นยังไง หอมใช่ไหมคะ แล้วเวลากลั้นหายใจไว้มันหายใจได้ไหม ไม่ได้นะคะ ก็ต้องใช้จมูกหายใจเนาะ ฉะนั้นจมูกมีหน้าที่ไว้หายใจและดมกลิ่นเนาะ ทีนี้ไปดูต่อไป ต่อไปเป็นตา ไหนเอามือจับตาดูสิ เขาบอกตาคนเราจะมีสองข้าง ไหนใครมีตาข้างเดียวไหม จับดู จับดู มีสองข้างไหม เขาบอกเรามีตาสองข้าง เรามีตาไว้มองดูสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ เวลาเรามองมองไปตอนนี้ ตอนนี้หนูมองเห็นอะไร หนูมองเห็นโทรศัพท์ใช่ไหมลูก หนูมองเห็นตัวหนังสือ หนูมองเห็นคุณครูอยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตาคนเรามีไว้มองดูสิ่งต่างๆ ต่อไป ต่อไปอะไรเอ่ย ปากนะคะ ไหนมือจับปากดู ใครไม่มีปาก ใครไม่มีปากพูดไม่ได้นะนี่ เขาบอกปากเรามีหนึ่งปาก เรามีปากไว้กินอาหาร ใช่ไหมคะ ในปากมีฟันไว้ใช้เคี้ยวอาหาร และมีลิ้นไว้บอกรสชาติของอาหาร ต่อไปเป็นหู หูไหนจับหูดู เขาบอกเรามีหูสองหูจริงไหม จับดูไหนใครมีหูเดียว ใครมีหูเดียว เวลาแม่เรียกใช้งานก็จะไม่ค่อยจะได้ยินใช่ไหมคะ <laughs> ฉะนั้นใครมีสองหูเวลาแม่เรียกใช้งานต้องรีบไปนะคะ เขาบอกเรามีหูไว้ฟังเสียงต่างๆไว้ฟังเสียงอะไรบ้าง นี่ไงเสียงคุณครูกำลังสอน เสียงคุณพ่อ เสียงคุณแม่ เสียงเพื่อน เสียงของทุกๆคน เสียงของทุกๆสิ่งใช่ไหมคะ โอเค ต่อไป เป็นมือ เขาบอกเรามีมือสองข้างไหนลองชูมือขึ้นมาดูสิ มีสองข้างจริงไหม มือแต่ละข้างมี5นิ้ว ไหนลองนับดูมีครบ5นิ้วไหม มีใครมี4นิ้วไหม หรือมีใครมีเกิน6นิ้วไหม ใน1ข้าง เนาะ เขาบอกเรามีมือไว้หยิบจับสิ่งของหยิบจับสิ่งของ มีไว้เขียนหนังสือ มีไว้ทำงานต่างๆ ใช่ไหมคะ โอเค ต่อไป ต่อไปเป็นเท้า ลองเอามือจับเท้าตัวเองดู จับเท้าตัวเองดู เขาบอกเรามีเท้าสองข้าง หนูมีเท้าสองข้างไหมลูก เท้าแต่ละข้างมีนิ้ว5นิ้ว ฉะนั้นมือกับเท้าเนี่ยเหมือนกันไหมคะ เหมือนกัน เขาบอกเท้าเรามีไว้เดิน มีไว้วิ่ง มีไว้กระโดดและทำกิจกรรมต่างๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีเท้า เราทำกิจกรรมต่างๆได้ไหมคะ อาจจะทำได้แต่มันไม่คล่องเนาะ เหมือนเวลาจะไปไหนใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเท้าก็เดินไปไม่ได้เนาะ โอเค ฉะนั้น อวัยวะทุกอย่างสำคัญต่อเรานะคะ ฉะนั้นต้องดูแลรักษาให้ดีๆเนาะ ทีนี้เราไปดูใบงาน ใบงานที่1 อวัยวะภายนอกร่างกาย เป็นใบงานตัวนี้เนาะ คำชี้แจงเขาบอก ให้นักเรียนนำคำต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ช่องว่างตัวนี้เด้อ ให้หนูนำนะคะ ให้หนูนำคำในช่องว่างนี้ลงมาเติมตามส่วนต่างๆเนาะ แล้วก็ระบายสีให้คุณครูด้วยเด้อ ระบายสีเฉพาะที่เป็นตัวคนนะคะ ส่วนตัวหนังสือที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมไม่ต้องระบายนะคะ เดี๋ยวคุณครูดูไม่ออกเนาะ โอเคไหมคะ สมมุติ อันแรกเลย เขาชี้ที่ไหนนี่ ชี้ที่ไหนนี่ตรงนี้ เขาชี้ที่ผม หนูก็เอาคำว่าผมเนี่ยมาเขียนเลย แบบนี้เลย โอเคไหมคะ เข้าใจเนาะ ทีนี้ต่อไป ตัวนี้เป็นหัวข้ออวัยวะภายในร่างกายบ้าง อวัยวะภายในร่างกายเรามีอะไรบ้างคะ อ่ะภายในก็คือส่วนที่อยู่ด้านในใช่ไหมคะเป็นอะไรเป็นตับเป็นไตเป็นไส้เป็นพุงใช่ไหมคะที่อยู่ด้านในเป็นหัวใจเป็นอะไรอีก เป็นสมองเป็นที่อยู่ด้านในเนาะทีนี้เรามาดูเขาบอกร่างกายของคนเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆที่ทำหน้าที่แตกต่างกันอ่ะร่างกายด้านในเนาะทีนี้เรามาดูคุณครูยกตัวอย่างมาอ่ะอันแรกเลยคืออะไรคะ คือลำไส้นั่นเองไหนเอามือจับท้องดู ในท้องด้านในหนูก็จะมีลำไส้ใช่ไหมคะเวลาหนูกินอาหารลงไปผ่านกระเพาะไปมันก็จะไปที่ลำไส้ใช่ไหมเขาบอกลำไส้มีไว้ย่อยอาหาร จำไว้เด้อ ทีนี้ไปดู อวัยวะต่อไป คืออะไรเอ่ย เป็นหัวใจนั่นเองนี่คือหัวใจนะคะหัวใจอยู่ข้างไหน ขวาหรือซ้ายเอามือจับดู เอามือจับดู อยู่ข้างซ้ายนะคะเวลาเราเอามือจับเราก็จะสัมผัสได้ถึง การเต้นของหัวใจใช่ไหมคะมันก็จะตุบตุบตุบอยู่ใช่ไหม เขาบอกหัวใจ ทำหน้าที่ไว้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายเลยหัวใจก็จะสูบฉีดเลือดฟูบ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 ใช่ไหมคะ ดูดเข้าดูดออกทีนี้เลือดมันก็จะกระจายไปทั่วร่างกายเพื่อไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนาะโอเค ทีนี้ไปดูอวัยวะต่อไป อวัยวะนี้คืออะไรเอ่ย ที่ครูเคยบอกใช่ไหม ในหัวใครไม่มีรอยหยักเลยคืออะไรคะ สมองนั่นเองอวัยวะนี้ก็คือสมองเขาบอกมีไว้ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย เอาไว้ควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างเช่นถ้าสมองไม่สั่งให้เดินหนูจะเดินได้ไหมลูก เดินไม่ได้นะคะฉะนั้นตัวสั่งการที่สำคัญก็คือสมองฉะนั้นคุณครูถึงเน้นย้ำว่าเวลาเล่นหรือเวลาทำอะไรระมัดระวังนะคะอย่าให้หัวไปกระทบกระเทือนกับอะไรเด็ดขาดเลยเนาะโอเคไหมคะ ต่อไปเราไปดูอวัยวะที่4กันเป็นอะไรเอ่ย อวัยวะนี้เป็นอะไรลักษณะเหมือนเม็ดถั่ว ก็คือกระเพาะอาหารนั่นเอง กระเพาะอาหารอยู่ในท้องเหมือนกันอยู่ในท้องเหมือนกันก่อนจะถึงลำไส้เนาะเวลาเรา กินข้าวกินขนมกินน้ำกินอะไรลงไปปุ๊บมันก็จะลงไปตามหลอดอาหารใช่ไหมคะก็จะไหลลงไปลงไปลงไปจนถึงกระเพาะไปถึงส่วนนี้เขาบอกกระเพาะอาหารทำหน้าที่คือการย่อยสลายสารอาหารโมเลกุลใหญ่ให้เป็นโมเลกุลเล็กก็คือการย่อยอาหารที่มันมีชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมคะพอลงไปถึงกระเพาะกระเพาะก็จะย่อยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆลงแล้วก็ ส่วนไหนที่มีประโยชน์มันก็จะเอาไปใช้ในร่างกายใช่ไหมคะ ส่วนไหนที่ไม่เป็นประโยชน์มันก็จะทิ้งไป แล้วก็ไปเป็นอุจจาระใช่ไหม โอเค ต่อไป ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย เป็นตับนะคะ นี่คือตับ ตับ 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 ตับเนาะ ตับเป็ด ตับไก่ ตับหมู ใช่ไหมคะ ตับคน เขาบอกตับทำหน้าที่ผลิตน้ำดี นักเรียนเห็นสีเขียวๆไหมลูก สีเขียวๆที่ติดอยู่ในตับ เวลาไหนใครเคยกินไก่เนาะ มันก็จะมีสีเขียวๆที่ติดอยู่ในตับใช่ไหม ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ อันนั้นเขาเรียกว่าถุงน้ำดีนะคะ เขาบอกตับมีหน้าที่ผลิตถุงน้ำดี ซึ่งมีความจำเป็นในการย่อยอาหาร และทำลายสารพิษที่เข้าไปในร่างกาย ถุงน้ำดีนี่ก็จะช่วยย่อยอาหารเนาะ แล้วก็ทำลายสารพิษ อวัยวะต่อไปก็คืออะไรเอ่ย มีสองข้าง ไม่ใช่นมไหน <laughs> นมอยู่ด้านนอกเนาะ อยู่ด้านในอะไรคะ สองข้าง ปอดนั่นเอง อวัยวะนี้คือปอด เขาบอก ปอดทำหน้าที่เกี่ยวกับการหายใจ และแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือเอาไว้ฟอกนั่นเองใช่ไหมคะ เวลาเราหายใจเข้าไปทางไหน ทางจมูกเนาะ ทางจมูกไปในหลอดลม มันก็จะไปหาปอด ปอดก็จะฟอกอากาศออกมา หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกใช่ไหม หายใจเข้าเอาอะไรเข้าไป เอาออกซิเจนเข้าไป หายใจออกเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา โอเคไหมคะ ใบงานที่2 อวัยวะภายในร่างกาย ก็จะเป็นใบงานตัวนี้ คำชี้แจงเขาบอก ให้นักเรียนนำคำต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ก็จะมีคำในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนเนาะ ทุกคนเห็นนะคะ สิ่งแรกคือสมอง 2 ลำไส้ 3 กระดูก 4 หัวใจ 5 ปอด 6 กระเพาะอาหาร เมื่อกี้คุณครูอธิบายไปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ฉะนั้นหนูก็นำคำพวกนี้ลงมาเติมในช่องสี่เหลี่ยม เห็นอยู่เนาะ ช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ระบายสีตัวคนให้คุณครูด้วยเนาะ ส่วนคำที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมไม่ต้องระบายนะคะ โอเค ต่อไปดูเนื้อหาที่3กัน เนื้อหาที่3เป็นสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา อะไรบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา สิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็คือ อย่างแรกเลยคือสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตเป็นยังไงคะคุณครู ตั้งใจฟังแล้วจะทำใบงานและทำข้อสอบได้ เขาบอกสิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ สามารถไปนั่นไปนี่ได้ ขยับได้ กินอาหารได้ กินน้ำได้ ขับถ่ายได้ หายใจได้ เจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ฉะนั้นสิ่งใดที่สามารถเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนไหวได้ สิ่งนั้นคือสิ่งมีชีวิต กินได้ อย่างเช่นคนใช่ไหมคะ อย่างเช่นคนเรา อย่างเช่นสัตว์ อย่างเงี้ย กินได้ กินอาหารได้ กินน้ำได้ ขับถ่ายได้ใช่ไหมคะ หายใจได้ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่ต้นไม้สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสิ่งมีชีวิตกันบ้าง นี่คือตัวอย่างสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นปลา ใช่ไหมคะ ช้าง ปลาหมึก เนี่ย ต้นไม้ ผึ้ง ใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ ที่เป็นคนก็คนนี่แหละเนาะ โอเคไหมคะ ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้เป็นดอกไม้ใช่ไหม มันก็สามารถไหวเอนได้ ใช่ไหมคะ แต่ถามว่ามันเคลื่อนที่ได้ไหม มันเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่มันไหวเอนได้เนาะ มันไหวเอนได้ มันหายใจได้ หายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป เอาออกซิเจนออกมาให้คน นี่คือประโยชน์ของต้นไม้ ทีนี้เราไปดูต่อไป สิ่งไม่มีชีวิต เมื่อกี้มีชีวิตแล้วนะ ทีนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเป็นยังไง ตั้งใจฟังเด้อ เขาบอก สิ่งที่ไม่มีชีวิตคือ สิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ มันต้องอยู่กับที่เท่านั้น กินอาหารและน้ำไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ หายใจไม่ได้ ไม่มีการเจริญเติบโต มาแค่ไหนก็อยู่แค่นั้น มาเท่ากำปั้นก็อยู่แค่เท่ากำปั้น เนาะ สืบพันธุ์และตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ อย่างเช่นอะไรคะคุณครู อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นโทรศัพท์ตอนนี้ไงคะ ใช่ไหม มันมีชีวิตไหมลูก มันไม่มีชีวิตนะคะ มันอยู่เฉยๆ มันอยู่เฉยๆ มันขยับไม่ได้ มันเดินไม่ได้ มันกินไม่ได้ใช่ไหมคะ ขับถ่ายก็ไม่ได้ หายใจก็ไม่ได้ เช่นอะไรอีก อย่างเช่นก้อนหิน อย่างเงี้ย ก้อนหินมันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเพราะว่ามันหายใจไม่ได้ มันเดินไม่ได้ มันไม่เจริญเติบโต มันไม่เจริญเติบโตเนาะ มันอยู่กับที่ อย่างเช่นอะไรอีกคะ รถยนต์ อะไรอีกในบ้านทีวี อะไรอีก ขวดน้ำ พวกนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตทั้งหมดเลย แต่ทีนี้สิ่งไม่มีชีวิตก็มีทั้งเกิดขึ้นเองแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองก็อย่างเช่นก้อนหิน ก้อนเมฆ สิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นก็อย่างเช่นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ พัดลมเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ไม่มีชีวิตนะ ทีนี้ดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันบ้าง นี่คือตัวอย่างสิ่งที่ไม่มีชีวิต มีถ้วย มีโต๊ะ มีโทรศัพท์ มีรถยนต์ ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้คือล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นเลยจริงไหม โอเค ทีนี้ใบงานที่3สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเป็นยังไง ตัวนี้อันแรกเขาบอก ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายถูกลงในวงกลมเห็นไหมคะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิต อันไหนมีชีวิตใส่เครื่องหมายถูก อันไหนไม่มีชีวิตกากบาทลงไป โอเคไหมคะ นักเรียนเมื่อนักเรียนตอบแล้ว นักเรียนอย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วย โอเคเด้อ ต่อไป มาดูใบงานที่4ยังเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตอยู่นะคะ ตัวนี้ตั้งใจฟังนะคะ เขาบอก ให้นักเรียนจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตต่อไปนี้ให้ถูกต้อง อยู่ในช่องนี้ คุณครูจะอ่านให้แล้วหนูฟังแล้วนำมาเขียนนะคะ อันแรกตัวนี้คือสิ่งมีชีวิต อันที่สองคือสิ่งไม่มีชีวิต ให้หนูดูว่าฝั่งนี้อันไหนบ้างเป็นสิ่งมีชีวิต เอามาเขียนลงในช่องที่1 อันไหนไม่มีชีวิตนำมาเขียนลงในช่องที่2คุณครูอ่านคำให้ก่อนเนาะ ผึ้ง เก้าอี้ สุนัข ต้นไทร ชิงช้า กระเป๋า กระต่าย ผ้าเช็ดหน้า รถยนต์ ช้าง อันนี้คือคำเนาะ ทีนี้เราก็ดูสมมุติคุณครูสมมุติคำแรก ผึ้งยกตัวอย่างให้ ผึ้งเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ บินได้ไหม บินได้ เคลื่อนที่ได้ไหม กินอาหารได้ไหม หายใจได้ไหม ได้หมดเลยเพราะผึ้งเป็นสัตว์ ฉะนั้นผึ้งเป็นสิ่งมีชีวิต เราก็นำคำว่าผึ้งมาเขียน นี่ ได้แล้วหนึ่งคำใช่ไหม คำไหนเขียนแล้วติ๊กไว้ ติ๊กเล็กๆไว้ว่าเราเขียนแล้ว ทีนี้ลองมาดูคำที่สอง เขาบอกว่าเก้าอี้ เก้าอี้เอาไว้นั่ง ฉะนั้นเก้าอี้มันเคลื่อนที่ได้ไหม มันเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ นอกจากเราจะยกไปใช่ไหม มันอยู่เฉยๆ มันหายใจได้ไหม ไม่ได้ มันกินอาหารได้ไหม ไม่ได้ ฉะนั้นเก้าอี้เป็นสิ่งมีชีวิตไหม ไม่นะคะ เก้าอี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เราเอามาเขียนที่ช่องที่สอง เก้าอี้ นี่ โอเคไหมคะ คุณครูยกตัวอย่างให้แล้ว นอกนั้นหนูทำเองเด้อ โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมดูทบทวนดีๆ เวลาไปทำข้อสอบจะได้ทำได้คะแนนเยอะๆ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนทำใบงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อย่าลืมนะคะ แค่เขียนสวย เขียนถูก ก็อาจจะไม่ได้คะแนนเต็ม หากใบงานไม่เรียบร้อย อ่ะ มีตรงนี้ยับ ตรงนี้สกปรก อ่ะ ตรงนี้ระบายสีมั่วๆอย่างเงี้ย คุณครูหักคะแนนเลยนะ โอเคไหมคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย